สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราเนี่ยจะมานำเสนอทฤษฎีการเรียนรู้พฤติกรรมนิยมค่ะ จะมีสมาชิกดังนี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววลัยลักษณ์ ดามพะวัน รหัสนักศึกษา 002 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันธนาขวัญเพ็ญรหัสนักศึกษา 003 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรนันท์ชมากิจ รหัส 016 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิยาบุญขวัญ รหัสนักศึกษา 024 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนริสาเดชาฐานานักศึกษา 026 ค่ะ
แนวคิดนะคะ นักทฤษฎีกลุ่มพฤติกรรมนิยมเชื่อว่าการเรียนรู้ของมนุษย์เกิดขึ้นจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนอง ซึ่งจะต้องจัดเตรียมประสบการณ์หรือสิ่งแวดล้อมภายนอกเพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่ต้องการโดยประสบการณ์ดังกล่าวหากมีการกระทำซ้ำๆก็จะกลายเป็นพฤติกรรมอัตโนมัติที่แสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมค่ะ
ค่ะแนวคิดนะคะ องค์ประกอบของการเรียนรู้ตามทฤษฎีพฤติกรรมนิยมนะคะ ประกอบด้วย 4 ประการค่ะ 1 ค่ะแรงขับ หมายถึงความต้องการของผู้เรียนในบางสิ่งบางอย่างที่จูงใจ ให้ผู้เรียนตอบสนองตามความต้องการนั้นค่ะ 2 สิ่งเร้า หมายถึงสิ่งที่เข้ามากระตุ้นให้ผู้เรียนมีปฏิกิริยาตอบสนองเกิดเป็นพฤติกรรมขึ้น ได้แก่การให้สาระความรู้ในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งการชี้แนะค่ะ
3นะคะ การตอบสนองนะคะ หมายถึงการที่ผู้เรียนแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้า ซึ่งอธิบายด้วยพฤติกรรมที่แสดงออกค่ะ 4นะคะ การเสริมแรงนะคะ หมายถึงสิ่งที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียนค่ะ ประกอบด้วยการเสริมแรงทางบวกและการเสริมแรงทางลบค่ะ โดยนิยมใช้รูปแบบการเสริมแรงจากภายนอกนะคะ เช่น การให้รางวัล การลงโทษค่ะ
นักทฤษฎีคนสำคัญมีดังนี้ค่ะ ทฤษฎีของพาฟลอฟ ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก พาฟลอฟนักสรีรวิทยา ชาวรัสเซียผู้ทำการทดลองเกี่ยวกับสรีรวิทยาของระบบย่อยอาหาร และได้รับรางวัลโนเบลในค.ศ. 1904 การทดลองดังกล่าวทำให้พาฟลอฟได้พบกับการเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้โดยบังเอิญค่ะ ค่ะ การทดลองของพาฟลอฟนะคะ เขาได้ทดลองกับสุนัข โดยการผูกโยงความสัมพันธ์ระหว่างอาหารและเสียงกระดิ่งค่ะ ขั้นตอนการทดลองนะคะ ขั้นที่ 1 เสียงกระดิ่ง CS ไม่มีน้ำลายค่ะ ผงเนื้อ UCS น้ำลายไหล UCR ขั้นที่ 2 เสียงกระดิ่ง น้ำลายไหล UCR และผงเนื้อ UCS ทำขั้นที่ 2 ซ้ำๆกันหลายครั้ง ขั้นที่ 3 เสียงกระดิ่ง CS น้ำลายไหล UCR ค่ะ
2นะคะนักทฤษฎีของสกินเนอร์ ทฤษฎีการวางเงื่อนไขโดยการกระทำเกิดขึ้นในสมัยของสกินเนอร์นะคะ ปี 1950 เกิดที่สหรัฐอเมริกาเกิดการขาดแคลนครูที่มีประสิทธิภาพ เขาจึงได้คิดเครื่องมือช่วยสอนขึ้นมาเพื่อปรับปรุงในระบบการศึกษาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เครื่องมือที่คิดขึ้นมาสำเร็จเรียกว่าบทเรียนสำเร็จรูปค่ะ เครื่องมือนี้เป็นที่แพร่หลายต่อมาในถึงปัจจุบัน หลักการเรียนรู้จากแนวคิดความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมและผลการกระทำของพฤติกรรมนั้น โดยมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมนั้น ทฤษฎีนี้เน้นการกระทำของผู้เรียนมากกว่าสิ่งที่ผู้สอนกำหนดค่ะ การทดลองของสกินเนอร์นะคะ เขาจะได้สร้างกล่องรูปทรงสี่เหลี่ยม จะมีคันโยกและหลอดไฟอยู่เหนือคันโยก เริ่มโดยการจับหนูใส่ลงไปในกล่อง เมื่อหนูหิวก็จะวิ่งวนไปเรื่อยๆภายในกล่อง จนไปเหยียบคันโยกและทำให้อาหารตกลงมา หนูก็จะได้เกิดการเรียนรู้ว่าถ้าหากเหยียบคันโยก อาหารก็จะตกลงมาค่ะ และเมื่อในครั้งต่อไปหนูก็จะวิ่งตรงไปเหยียบคันโยกทันที ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวถือว่าหนูตัวนี้เกิดการเรียนรู้แบบการลงมือกระทำด้วยตัวเองค่ะ หลักการเรียนรู้และแนวคิดที่สำคัญของสกินเนอร์ 1. การเรียนรู้และการวัด คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเรียนรู้ ไม่ก็ดูจากการตอบสนอง 2. การวางเงื่อนไขและการเสริมแรง ในกรณีนี้ทดลองกับหนู เงื่อนไขที่กำหนดคือ ถ้าหนูกดคานก็จะได้รับอาหาร ประเภทของตัวเสริมแรงนะคะ ก็จะมี 3.1 ตัวเสริมแรงทางบวก หมายถึงสิ่งเร้าชนิดใดชนิดหนึ่ง เมื่อได้รับหรือนำเข้าไปในสถานการณ์นั้นแล้ว ก็จะทำให้เกิดความพึงพอใจ และทำให้อัตราการตอบสนองเปลี่ยนไปในลักษณะที่เข้มข้นขึ้น เช่น อาหารและคำชมเชยค่ะ 3.2 ตัวเสริมแรงทางลบ หมายถึงสิ่งเร้าชนิดใดชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อตัดออกไปจากสถานการณ์นั้นแล้ว จะมีผลทำให้อัตราการตอบสนอง เปลี่ยนไปในลักษณะที่เข้มข้นขึ้น เช่น เสียงดัง แสงสว่างจ้า คำตำหนิ ร้อนหรือเย็นค่ะ 3.3 ตัวเสริมแรงปฐมภูมิ เป็นสิ่งเร้าที่ตอบสนองความต้องการทางอินทรีย์โดยตรง ซึ่งเปรียบได้กับ UCS ในทฤษฎีของพาฟลอฟค่ะ 3.4 ตัวเสริมแรงทุติยม ตัวเสริมแรงประเภทนี้เป็นสิ่งเร้าที่เป็นกลาง เมื่อนำเข้าคู่กับตัวเสริมแรงปฐมภูมิบ่อยๆ เข้ากับสิ่งเร้าที่เป็นกลางก็จะกลายเป็นตัวเสริมแรงค่ะ
ต่อไปนะคะ ทฤษฎีของทอนไดค์ค่ะ ทฤษฎีสัมผัสเชื่อมโยงนะคะ ทอนไดค์นักจิตวิทยาชาวอเมริกันนะคะ ผู้ซึ่งทำการทดลองเกี่ยวกับการเรียนรู้เป็นยุคแรกๆค่ะ เป็นผู้ให้กำเนิดทฤษฎีและกฎการเรียนรู้ค่ะ และได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวางค่ะ และได้สมญานามว่าเป็นบิดาของจิตวิทยาการศึกษาค่ะ โดยทฤษฎีการเรียนรู้ของทอนไดค์นะคะ มีชื่อเรียกว่าทฤษฎีสัมผัสเชื่อมโยงค่ะ เป็นการเรียนรู้ที่เกิดจากการสัมผัสเชื่อมโยงระหว่างสิ่งกระตุ้นกับสิ่งเร้า ที่ตอบสนอง ที่เหมาะสมค่ะ การทดลองของทอนไดค์นะคะ ในการทดลองของทอนไดค์นะคะ ได้นำแมวไปขังไว้ในกรงที่สร้างขึ้นค่ะ แล้วนำปลาที่วางไว้ไปล่อนะคะ ไว้ข้างนอกค่ะ ห่างโดยประมาณนะคะ โดยไม่ให้แมวใช้เท้าเขี่ยได้ค่ะ จากการสังเกตนะคะ พบว่าแมวพยายามที่จะหาวิธีต่างๆ เพื่อที่จะออกจากกรงค่ะ จนกระทั่ง เท้าของมันนะคะ ไปเหยียบถูกคานไม้โดยบังเอิญค่ะทำให้ประตูเปิดออกค่ะ หลังจากนั้นแมวก็ใช้เวลาในการเปิดกรงได้อย่างรวดเร็วค่ะ จากการทดลองนะคะ ทอนไดค์อธิบายว่าการตอบสนองซึ่งแมวแสดงออกมา เพื่อแก้ปัญหาเป็นการตอบสนองแบบลองผิดลองถูกค่ะ โดยที่แมวสามารถเปิดกรงได้เร็วขึ้นในช่วงหลัง แสดงว่าแมวเกิดการสร้างพันธะหรือตัวเชื่อมขึ้นระหว่างคานไม้กับการกดคานไม้ค่ะ หลักการเรียนรู้นะคะ กฎการเรียนรู้ค่ะ 1. กฎแห่งความพร้อมนะคะ การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ถ้าผู้เรียนมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ 2. นะคะ กฎแห่งการฝึกหัดค่ะ การฝึกหัดหรือกระทำบ่อยๆนะคะ ด้วยความเข้าใจจะทำให้การเรียนรู้นั้นคงถาวรค่ะ ถ้าไม่มีการกระทำซ้ำๆ การเรียนรู้จะไม่คงถาวรค่ะ และอาจจะถูกลืมได้ค่ะ 3 นะคะ กฎแห่งผลที่พึ่งพอใจนะคะ เมื่อบุคคลได้รับผลที่พึงพอใจย่อมอยากที่จะเรียนรู้ต่อค่ะ แต่ถ้าหากได้รับผลที่ไม่พึงพอใจนะคะ จะไม่อยากเรียนรู้ต่อค่ะ ดังนั้นการได้รับผลที่พึงพอใจนะคะ จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการเรียนรู้ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบต่อเนื่องของกัตที่ค่ะ หลักการเรียนรู้ของทฤษฎีนี้คือนะคะ กัตที่นะคะกล่าวว่าการเรียนรู้ของอินทรีย์เกิดจากความสัมพันธ์ต่อเนื่องระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองโดยเกิดจากการกระทำเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องกระทำซ้ำกันหลายๆ ครั้งค่ะ และเขายังเชื่ออีกว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า แสดงว่าอินทรีย์เรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ปรากฏในขณะนั้นทันที และเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างสมบูรณ์ไม่จำเป็นต้องฝึกหัดอีกค่ะ และกัตที่ยังกล่าวอีกว่าสิ่งเร้าที่ทำให้เกิดอาการเคลื่อนไหวเป็นสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขที่แท้จริงค่ะ การทดลองนะคะ กัตที่และฮอตันได้ร่วมกันทดลองการเรียนรู้แบบต่อเนื่อง โดยใช้แมวและสร้างกล่องปัญหาขึ้นค่ะ ในการทดลองนะคะ กัตที่จะปล่อยแมวที่หิวจัดเข้าไปในกล่องปัญหา แมวนะคะจะหาทางออกจากประตูหน้าซึ่งเปิดแง้มอยู่ โดยมีปลาแซลมอนวางไว้บนโต๊ะที่อยู่เบื้องหน้าก่อนแล้ว ตลอดเวลาในการทดลองนะคะ กัตที่จะจดบันทึกพฤติกรรมต่างๆ ของแมวตั้งแต่ถูกปล่อยเข้าไปในกล่องจนหาทางออกจากกล่องค่ะ ผลที่ได้จากการทดลองนะคะ คือ 1 นะคะ แมวบางตัวจะกัดเสาหลายครั้ง 2 แมวบางตัวจะหันหลังชนเสาและหนีจากกล่องปัญหา 3 แมวบางตัวนะคะ อาจใช้ขาหน้าและขาหลังชนเสาและหมุน รอบๆเสาค่ะ กฎการเรียนรู้ของกัตที่นะคะ คือ 1 เมื่อมีสิ่งเร้าเกิดขึ้นร่วมกับมีการตอบสนอง และเมื่อสิ่งเร้าในลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นอีกก็จะมีการตอบสนองแบบเดิมค่ะ 2 หลักการกระทำครั้งสุดท้ายนะคะ ถ้าการเรียนรู้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ จากการกระทำเพียงครั้งเดียว ผู้เรียนจะกระทำเหมือนที่เคยทำครั้งสุดท้ายค่ะ และ 3 หลักการแทนที่ ถ้าสิ่งเร้าที่ไม่ได้วางเงื่อนไขมาเร้าให้บุคคลตอบสนองได้แม้เพียงครั้งเดียว ต่อมาใช้สิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขก็จะมีการตอบสนองเช่นเดียวกันค่ะ และ 4 หลักการจูงใจ การเรียนรู้เกิดจากการจูงใจมากกว่าการเสริมแรงค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการทฤษฎีการเสริมแรงของฮันนะคะ หลักการทฤษฎีเสริมแรงของฮันนะคะ เป็นกฎแห่งการจัดลำดับกลุ่มนิสัย เมื่อสิ่งเร้ามากระตุ้นนะคะ ก็จะเกิดการตอบสนองในระยะต่างๆค่ะ ซึ่งในระยะแรกนะคะ ก็จะตอบสนองแบบง่ายๆค่ะ หลังจากนั้นก็จะเกิดการตอบสนองที่ยากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกฎแห่งการใกล้บรรลุเป้าหมายค่ะ การเสริมแรงเมื่อใกล้บรรลุเป้าหมายนะคะ จะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเสริมแรงของฮันมี 2 ประเภทค่ะ ก็คือการเสริมแรงปฐมภูมิและการเสริมแรงทุติยภูมิค่ะ การเสริมแรงปฐมภูมินะคะคือการเสริมแรงที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ อย่างเช่น น้ำอาหารของเล่นค่ะ 2นะคะ การเสริมแรงทุติยภูมิค่ะ เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อจิตใจค่ะ อย่างเช่นการชื่นชม ชมเชย และการปรบมือให้ค่ะ ต่อไปจะเป็นกฎการเรียนรู้นะคะ กฎแห่งสมรรถภาพในการตอบสนองนะคะ หรือการยับยั้งปฏิกิริยาค่ะ หากร่างกายเกิดความเหนื่อยล้า การต้องการเรียนรู้ก็จะลดลงค่ะ 2นะคะ กฎแห่งการลำดับกลุ่มนิสัยค่ะ 3นะคะ กฎแห่งการใกล้บรรลุเป้าหมายค่ะ การทดลองนะคะทำการทดลองโดยให้หนูกดคานค่ะ โดยแบ่งหนูออกเป็นกลุ่มๆ แต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะทำการอดอาหาร 24 ชั่วโมงค่ะ โดยในกลุ่มนะคะจะมีการขออภัยค่ะ แต่ละกลุ่มมีแบบแผนในการเสริมแรงแตกต่างกันนะคะ บางกลุ่มอาจจะต้องกดคาน 5 ครั้งถึงจะได้รับอาหาร บางกลุ่มอาจจะต้องกดคานถึง 90 ครั้งถึงจะได้รับค่ะ ปรากฏว่ายิ่งอดอาหารมากก็คือจะมีแรงขับมากขึ้นค่ะ จะทำให้มีผลเกิดการเปลี่ยนแปลง คือทำให้การเชื่อมโยงระหว่างอวัยวะสัมผัสกับอวัยวะแสดงออกเข้มข้นขึ้น ดังนั้นเมื่อหนูหิวมากขึ้นก็จะมีพฤติกรรม กดคานเร็วขึ้นค่ะ
ค่ะการนำไปประยุกต์ใช้ในการสอนนะคะ 1. การเสริมแรงในการทำกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมค่ะ 2. การสร้างแรงจูงใจให้เกิดกับผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญ ช่วยให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ในการสอนจึงมีการ จูงใจผู้เรียนค่ะ 3. เสริมแรงทางบวก ครูแจกดาวสีทองให้กับเด็กๆที่ทำการบ้านส่งตรงต่อเวลาเมื่อครบ7ดาวก็จะได้รับรางวัลค่ะ
การเสริมแรงทางลบนะคะ ถ้าหากมีนักเรียนพูดคำหยาบนะคะ คุณครูก็จะทำการลงโทษค่ะ และ 4 หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความวิตกกังวล หรือเกิดความเครียดนะคะ เช่นไม่เปรียบเทียบกับผู้เรียนกับเพื่อนๆ เพราะจะทำให้เกิดความรู้สึกด้อยค่ะ 5 ในการจบบทเรียนนะคะ ไม่ควรปล่อยให้นักเรียนจบโดยได้รับคำตอบผิดๆค่ะ เพราะเขาจะเก็บการกระทำครั้งสุดท้ายไว้ในความทรงจำค่ะ
ค่ะเพื่อนๆมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนไหมคะ มีคำถามไหมคะ
ค่ะ อภิสิทธิ์ครับ
ค่ะ
อยากจะถามว่า การเสริมแรงมีผลมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนครับ
ค่ะการเสริมแรง เหมือนกับว่าเหมือนพอเขามีแรงผลักดันในการเรียนมากขึ้นอะค่ะเขาก็อยากแบบตั้งใจที่จะเรียนมากขึ้นมีความอยากจะเรียนรู้ค่ะทำให้เขาแบบ เกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดประสิทธิภาพในการเรียนมากขึ้นค่ะ มีเพื่อนๆคนไหนอยากจะถามเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ ค่ะ
สกินาค่ะ ขอเสนอแนะในส่วนของหน้าสุดท้ายค่ะ เมื่อกี้ขอชื่นชมว่ามีการเก็บภาพบรรยากาศในการร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนในกลุ่มด้วยค่ะขอชื่นชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสกีนา ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ